สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้เบียร์ก็มาซื้อปลานะครับ ซื้อปลา เราจะเลี้ยงปลากันทุกคน ลองดูนะฮะ ลองดู จะเลี้ยงปลา เอาปลายังนะแม่
ปลาดุกอีอุย
โอ้
นี่รัสเซีย
เราจะลองแบบนี้ผมแม่ ปลาดุกอุย อันตัวละบาทครับ ปลาดุกอุยเนี่ย
มันโตบาท 50 เพิ่นว่า โอ้ บิ๊กอุย อันรัสเซียตัวละบาท
พอไปใส่ซะ
รัสเซียเป็นไง รัสเซียนี่
รัสเซียสิเป็นโต
มันใหญ่ไว
ใหญ่ไว
อ๋อ
บักใหญ่ไว แต่บักเวลาในหนองเขา
ใหญ่
มันคือปลาดุกนาเฮานี่
อ๋อ
ที่ว่าของกอบมาขายได้ปลาดุกตัวใหญ่เลย
อ๋อ
ใหญ่ไว ตัวใหญ่กินเก่ง
เก่งบ่
รัสเซียสิเป็นตัวแบบได้ลายจังหน่อยละ
โอ้ อันนี้มีปลาอย่างนั้นนี่ เด้อ นี่ ปลาอย่างนี่ ปลานิล
ปลานิลเหรอ ปลานิล
ปลานิล
ที่จริงนะแม่อยากเลี้ยงลูกปลาเข็ง
เอาปลาเข็งนำบ่ละ มีบ่ล่ะ
ปลาเข็งก็มีบ่ใหญ่
ปลา โอ้ น่ารักกันแม่ <laughs> เห็นบ่นี่ นี่ทุกคน เราจะเอาปลานี่ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงกันสิกล้ากินบ่นี่ ก็สิเลี้ยงไว้อะ เพื่อบ้านใหญ่ เพื่อบ้านแล้วพี่น้อง เลี้ยงเล่นๆ ไป เพราะว่าหนองน่ะอยู่หน้าบ้านมันว่าง
ปลาเข็งนะ เลี้ยงปลาเข็งใส่น้ำนะ ปลาเข็งใหญ่นะ มันกินกัน
อันนี้ปลายังนี่ อู้ เขาก็เลี้ยงเก่งเนาะพุ่นน่ะ ปลา
ปลาแม่ มันก็เบิ่งปลาดุกนี่แหละ ปลาเข็งนี่บ่ ปลาเข็ง
ปลาเข็งนี่ลูกสาวที่ไหน
ตัวละบาทเข็งอะ
บาท 50 ฮะ ปลาดุกกับบาท 30
ปลาดุกบาท 30
จะถ่ายจังหน่อยเดี๋ยวขอเสียนั่นก่อน
นี่เสีย
ก็สินะปลานั่นให้เล่าก่อน 100 ตัวนี่ละ ปลาซอย เออ นั่งค่ะ นั่งค่ะ
โอเค
บาท 30 ปลาดุกกับตรงนั้นนะ
ใส่ปลาเข็งน่ะ นี่บ่ปลาเข็ง นี่น้องปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาดุก
บ่
เอา เอาดำ
ปลาดุก ปลาดุก เออ 200
200 ลองมา อันนั้นดิ
ปลาเข็งตัวละบาท
ตัวละบาท 50
บาท 50 เหรอวะ
โอ้ ปลาดุกแพง ปลาเข็งแพงกว่าตัวนี้
มันก็บาท 50 นั่นแหละ
โอ้ย
แต่ปลาดุกบาท 30
เอาส่ำกันจ้ะ เอาสิไปเลี้ยงแต่ให้หน้าน้อยๆ พอเลี้ยง
จะนั่งถ่า นั่งถ่าแป๊บนึงเด้อ ปลาซอย 100 ตัวนึง
เพิ่นนับไหนแม่ มึงเพิ่นนับไหม
ฮะ เบิ่งว่า
ไป แล้วเราไปดู ไปดู ไปดูเขานับกัน
เขานับปลาจะนับไปได้ปลานะ
แม่คือบ่ไลฟ์สดซะ ขากล้องมาบ่ ขากล้องรถข่อยเด้ ขากล้อง <coughs> จะอยู่ไสขากล้อง เอาออกไว้ หากล้องให้แม่ก่อน โอ้ ขากล้องยาว <coughs> ตัวไหนอยู่บ้านบ่นี่ คือบ่เห็นขากล้องข่อยตัวใหญ่อยู่ไสน้อ เราจะมาดูปลาครับทุกคน โอ้ อันนี้ปลาหยังนี่ครับ
ปลาสร้อย
ปลาสร้อย โอ้ย ปลาดุก โอ้ ต้องเปลี่ยนน้ำ ปล่อยน้ำแบบนี้เลย ปลา โอ้ อันนี้ปลาหยังนี่ครับ
ปลาสร้อยเด้
ปลาสร้อย อ๋อ น้ำแบบนี้เลย
แม่น
ปลา อันนี้ปลาหยังเนี่ยครับ ตัวใหญ่ๆ นี่
ปลาอีสบ
โอ้ ใหญ่ แต่อยู่ในน้ำบ่ลึกได้เนาะ ตัวแดงๆ เหมือนปลาช่อน อันนี้ก็ตัวจักบาทครับ
นี่ตัวละบาท
ตัวละบาท กบ 100 ตัว อันนี้ก็ปลาดุก ปลาดุกนี่เนาะ <laughs> น่ารักอีหลีตัวน้อยๆ พาไปเลี้ยงนะ กล้ากินบ่ เลี้ยงปลามันเบียร์ก็ได้ นี่เพิ่นปล่อยน้ำ มันปล่อยไปแล้ว
ไม่ยากเด้
เรื่องเฮามาเนี่ย แม่เอาปลาดุกจัก 200 วะ ปลาดุก 200 ปลาเข็ง 100 เอ้ย ปลาดุก 300 บ่
บ่หลาย เพิ่นเป็นแออัดบ่ มันไฮ่นาน้อยๆ
โอ้
อันใด
หม่องน้อยๆ หม่องนี่แหละนี่
ไฮ่นาปังแล้ว
ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้
ส่ำนี่ ส่ำพ่อนี่ค่ะ
ได้ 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 ได้
มันสิออกลูกอีกบ่ครับ ถ้าเฮา บ่ออกบ่
เฮ็ดหมันแล้ว เฮ็ดหมันเรียบร้อยแล้ว
บ่ เฮ็ดหมันเรียบร้อยแล้ว โอ้ เฮาเลี้ยงให้กินเบิดนี่ก็เบิดเลย
ปลาเข็งนะออก
อ๋อ
แต่ต้องหาตัวผู้ปลานาเฮาใส่ เพราะว่าปลาของเขามันสิมีแต่ตัวแม่อย่างเดียว เขาเฮ็ดมาน่ะตัวแม่อย่างเดียว มันเลยสิเป็นตัวผู้มันสิโตบ่ใหญ่ ต้องหาปลาเข็งนามาใส่ แล้วมันก็ออกลูก เจ้าก็ได้เลี้ยงเพื่อจะต่อไป
อ๋อ
แต่ว่าปลาตัวแม่ตัวผู้นี่นะ ตัวอันมันมาหาผสมนะ
ตัวผู้ โอ้ย บอกบ่ถูกคือกัน
เอาละ ปล่อยไว้หั่นแหละ บัดยามหน้ามันก็สิมาอีก
แต่ตัวนี้มันสิเป็นบาทนะ ตัวนี้น่ะสิบ่หลุด เพราะว่ามันใหญ่ ตัวนี้น่ะใหญ่กว่าตัวนั้น
อันนี้ปลาเข็ง
บาท 50 คือกัน แต่มันสิใหญ่กว่าตัวนั้น
อ๋อ
ตัวนี้บ่ได้เอาตัวนั้น
เอาตัวลุบก็ได้ครับ
เอาตัวนี้วะ ตัวนี้แหละมันคักกว่า
บ่ จะฮู้จักว่ามันสิไปฮอดแล้วมันรอดอยู่บ่ล่ะ หรือว่ามันกินหยังนะ อันนั้นมันกิน
ใส่อาหารปลาดุก
นี่นะทุกคน ปลา
เนี่ย 200 ตัวป่ะ
ครับ
อัน 200 เอาไปสักก่อน คันมันมาคนมาใหม่ ลองดูก่อน
โอ้ ผมนึกว่ามันจะออกลูกได้เนี่ย มันบ่ออกลูกตัวนี้ เบิดนี่ก็เบิดเลย
ไม่ได้ก็เบิดเลยเหรอ เบิดไปแล้วคือเบิดไปเลย
โอ้ มีเฮ็ดหมันเรียบร้อย มันก็น่ารักดีเนาะ ผมจะเลี้ยงไปเบิ่งซื่อเด้ ผมบ่กินหรอก
ของลูกสาวเลี้ยงเอามาขาย เล่นไปขายมานี่มัน 1,000 กว่าบาทนั่นแหละ บ่ได้ปล่อย บ่ฮอดบ่อน เอามาขาย เอาไว้ในซาแหละ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
เขาเลี้ยงจักโตนะอันนั้นนะ
มาเลี้ยงอัน คือบ่เลี้ยง คือว่าลง 1,000 โตพุ้นหรอปะ แออัดก็อยู่ โตใหญ่ก็ใหญ่
โอ้ แสดงว่าอยู่นี่หลายเติบเลยเนาะ ประมาณ 1,000 หมดเลยเนาะเนี่ย
แม่น
ทุกคน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน สวัสดีครับ
2-3 เดือน